สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Binance นะครับ เหลืออีกประมาณ สอง ตัวหลักๆนะครับ อ่า นะครับ ก็คือเรื่องของ Market และ Wallet นะครับ ก็จะแนะนำไปทีละอันด้วยกันนะครับ ตัว Market นี้นะครับ มีทั้งตลาด Spot ตลาด Future นะครับ แล้วก็โซนนะครับ โซนนี้ก็จะเป็น Classify นะ จะเป็นพวก Category นะครับ หรือว่าเป็นหมวดหมู่นะครับ เห็นไหมครับ จะมี DeFi นะครับ อ่า มันก็จะมีเหรียญพวก พวก DeFi ต่างๆนะครับ เหรียญ เอ็น เอฟ ที อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัว Future นะครับ ก็ใครชอบเทรดในสาย Future ก็ ก็ลองได้นะครับ แล้วก็ตัว Spot นะครับ อ่า ในตัว Spot นะครับ จะมีจุดเด่นคืออะไรบ้างนะครับ ก็คือคู่เทรดนะครับ คู่เทรดก็หมายถึงว่าเป็นเหรียญนะครับ ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน ฉะนั้นในโลกของคริปโตเคอเรนซีก็จะมีเหรียญหลายแบบนะครับ ที่เป็นสกุลเงิน stable coin นะครับ ก็จะเป็นเงิน fiat นะครับ อ่า เราก็จะหาประเภทของสกุลเงินได้เลยในนี้นะครับ ผ่านในนี้ อ่ะ บี ยู เอส ดี นี่ก็จะเป็นของ Binance นะครับ ก็ลองหาได้นะครับ ก็เป็นเงินเงินสกุล stable coin ของ Binance ก็มีเยอะนะครับ มีเยอะมากๆเลย แล้วอีกอันคือ ยู เอส ดี ที อันเนี้ยมีเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นคู่เทรดที่ค่อนข้างมีมาตรฐานที่สุดแล้วนะครับ เอ แอล ที เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนั่นแหละนะครับ Bitcoin ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นคู่เทรดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ BNB นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ ยู เอส ดี ที นะครับ ส่วน Bitcoin BNB ก็สามารถเข้าไปซื้อใน P ทู P ของ Binance ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองซื้อลองขายดูเลยละกันนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็นการเทรดนะ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เพียงแต่พอเวลาท่านเข้าไปนะครับ ใน อี พี แรกเราสอน add favorite ไปแล้วนะครับ คือ อ่า เหรียญใน Binance เนี่ยมันมีเป็นหมื่นเป็นพันเหรียญเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเอา list เหรียญเนี่ยมาบนหน้ากระดานนะครับ หน้ากระดานเทรดต่างๆ เราก็ลองกดเข้าไปนะครับ อ่า คราวนี้มันจะเข้าอยู่ในหน้าของการเทรดนะครับ อ่า หลักๆนะครับ ผมอยากให้มองแค่สองด้านด้วยกันคือ buy กับ sell นะครับ ก็กด buy แล้วกันนะครับ สามารถกด buy และ sell ได้นะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นเงินดอลลาร์นะครับ แล้วอันนี้คือ มีเรามีจำนวนเหรียญทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะปรากฏบนนั้นนะนะครับ เราจะเทรดเท่าไหร่นะครับ เราก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเรามีเหรียญเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ ที่จะซื้อ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเหรียญนะครับ เป็น เป็นจำนวนเหรียญนะครับ ยู เอส ดี ที ก็ดูตรงเนี้ยนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกเอาละกันนะครับ ว่าเรามีกี่เหรียญ แล้วเราค่อยมาตั้งนะครับ ข้างบนนี้เป็นราคานะครับ เราก็สามารถตั้งราคาได้นะครับ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ สมมุติอันนี้มันตั้ง สี่สี่แปดศูนย์ เราก็ตั้ง สี่สี่แปดศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เมื่อราคาตกลงมาที่ สี่สี่แปดศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมื่อไหร่นะครับ เราก็จะทำการตัดซื้อตัดขายได้นะครับ อันนี้คือจำนวนของทั้งหมดนะครับ ที่เป็น Ethereum นะครับ เราก็ต้องดูสัดส่วนตามจำนวนของ ยู เอส ดี ที ละกันนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ไอเราจะดูว่าเราต้องการซื้อต้องการขายไปยังไงบ้างนะครับ กดที่ อ่า document นะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตรง อ่า ล่างของตัวตาไอตารางตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ อ่า มันก็จะมี order order history นะครับ มันก็จะขึ้นมาหมดเลย เราซื้อเหรียญไหนบ้าง Trade history นะครับ เราเทรดมาอันไหนมาบ้างนะครับ Open door นี้มีหมดนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดความงุนงงนะครับ ในการหาข้อมูลนะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็น wallet นะครับ ใน wallet เนี่ย เราก็เปรียบเทียบนะว่าเราจะฝากบัญชีธนาคารหรือเปิดบัญชีธนาคารหนึ่งอ่ะ บางธนาคารที่ผมเคยเปิดอย่างธนาคารทหารไทยนะครับมันจะมีบัญชีอยู่สองประเภทนะครับ ก็บัญชีฝากนะครับ แล้วก็บัญชีที่มันเป็นกระแสรายวันนะครับ เมื่อเราเปิดบัญชีของ Binance น่ะเขาก็แบบเดียวกันเลยนะครับ คือว่ามีบัญชีอะไรเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับ ผมก็เปิดดูนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆนะครับ ก็จะใช้แค่สองบัญชีเท่านั้นนะครับ คือ Funding กับ Spot นะครับ เป็นหลักๆ จริงๆ เมื่อก่อนมี P2P ด้วยแต่มันปิดไปแล้วอะนะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเรามา Funding ก่อนนะครับ เราเมื่อเรากดตรง Wallet นะครับ สิ่งที่สำคัญคือ P2P กับ Transfer นะครับ ตรงนี้ที่เราจะใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับ ก็ เราสามารถเข้าไป P2P นะครับ จะตั้ง buy หรือ sell ก็ได้นะครับ ก็คือ buy คือเราต้องการซื้อเหรียญเพื่อจะเอามาเทรดใน Binance เนี่ย แล้ว sell คือเราต้องการขายเหรียญนะครับ แล้วการขายเหรียญเนี่ยทุกอย่างเนี่ยไอ้ที่เราขายเนี่ยมันจะเข้าไปในบัญชีธนาคารของเราผ่านผู้ค้าและผู้ซื้อนะครับ ตามช่องทางต่างๆ ถ้าเกิดให้ปลอดภัยอ่ะผมแนะนำนะครับว่าให้ sell sell เนี่ยจะโดนเราจะโดนโกงน้อยนะครับ คือเราจะไม่ไม่โดนโกงนะครับ เนื่องจากว่า อ่า sell เนี่ยมันจะช่วยนะ มันจะมีการควบคุมนะครับ ฉะนั้น sell เนี่ยเราเป็นผู้ขายเนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับ ก็อย่าไปโกงใครละกันนะครับ แต่ว่า sell เนี่ย เราดูให้ดีนะครับ เราก็จะไม่โดนโกงนะนะครับ เราก็สามารถขายเหรียญต่างๆเนี่ยผ่านผู้ค้าตรงนี้ไปได้นะครับ ผู้ค้าต่างๆนะครับเขาก็จะมีการ มีชื่อนะครับของผู้ค้าอย่าง Crypto Stock นะครับ เขาต้องการ ยู เอส ดี ที เท่าไหร่ สามสิบสามจุดสี่ศูนย์ บาท เราพอใจไหมราคานี้นะครับ แต่เราก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะ Crypto Amount นะครับ ตรงนี้ว่าเขาต้องการกี่ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็ limit คือเขากำหนดว่าเขาต้องการ อ่า ยู เอส ดี ที น้อยที่สุดเท่าไหร่ มากที่สุดเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนของเรา เรามีจำนวน ยู เอส ดี ที เท่าไหร่ เราก็เข้าไปซื้อเข้าไปขายตาม ข้อกำหนดนะครับ ตรงนี้นั่นเอง เราก็สามารถกด sell เข้าไปได้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเงิน fiat ก็ได้นะครับกำหนดเป็น สองพัน บาทได้เลยนะครับ เราก็ select method นะครับ นี่ก็เป็นบัญชีของเราเนาะ นะครับ กดตรงนี้ได้นะ โอเค เราก็กด sell with zero fee นะครับ ก็ไม่ต้องกดก็ได้นะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาซื้อให้ดูนะครับ กด buy ก็เหมือนกันนะครับ ก็หาร้านที่แนะนำว่า หาร้านที่เป็นชื่อของคนไทยนะ ถ้าเกิดจะขายนะครับ เพื่อการโอนเงินจะได้สะดวกรวดเร็ว เป็นชื่อไทยนะครับ แล้ว มันจะสะดวกรวดเร็วเลยนะครับ buy ก็ ลองเข้าไปซื้อกันได้นะครับ แต่สำหรับมือใหม่ผมไม่แนะนำเพราะว่าจะโดนโกงง่ายๆนะครับ ฉะนั้น sell เนี่ยมันไม่โดนโกงอยู่แล้ว ถ้าเกิดเรารู้ขั้นตอนของมัน นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ เมื่อเราได้เงินเสร็จเราก็กด transfer นะครับ อันนี้คือการโอนระหว่างสองกระเป๋านะครับ กระเป๋าใน Binance นะครับ หลักๆก็จะมี Funding กับ Spot นะครับ เมื่อเราได้เหรียญมาสมมุติเราได้ ยู เอส ดี ที เรากด ยู เอส ดี ที มานะครับ เราก็เติมจำนวนเหรียญตรงนี้นะครับ เราก็กด Confirm Transfer นะครับ เพื่อจะย้ายไปในตลาด Spot Wallet นะครับ ที่เป็น Spot Wallet เพื่อจะทำการซื้อขายได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เห็นไหมครับ จะมีจำนวนเหรียญเพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลย ฉะนั้นเราก็สามารถเข้าไปซื้อเข้าไปขายผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็ ถ้าเกิดท่านนะครับจะต้องการดูนะธุรกรรมทั้งหมดนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ กดรูปนาฬิกากับเอกสารนะครับ ก็จะมีหมดเลยนะครับ รายละเอียดว่าเราซื้อเราขาย withdraw เท่าไหร่ withdraw คือการโอนนะครับ แล้วการฝากเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีรายละเอียดธุรกรรมหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีคำว่าอ่า transfer นะครับ transfer เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่เราโอนนะในครั้งที่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะโอนไป funding ได้ โอนกลับไป funding ได้นะครับ เราก็กำหนดตามเหรียญต่างๆ ก็จะได้แล้วไม่ยากนะครับ กด max นะครับ ก็เรียบร้อยละ โอเคนะ ต่อไปคือ withdraw นะครับ อันนี้คือการโอนไปอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ อ่า เราก็เลือก ยู เอส ดี ที เราจะโอนไปไหนนะครับ เราก็สามารถโอนได้ อย่างเช่น เราต้องการจะไปใน Gate dot io นะครับ แป๊บหนึ่งนะ กดที่ wallet นะครับ Gate dot io ก็กด deposit ละกันนะครับ เราก็กด ยู เอส ดี ที นะครับ ตรงนี้ อ่า เราก็กดเครือข่ายของ Binance นะครับ เราก็กด copy นะครับ ตรงนี้มาวางไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็กด network คือ Binance บี อี พี สองสิบ นะครับ Binance Smart Chain กด confirm นะครับ เราก็กดจำนวนเหรียญทั้งหมดคือ max เนี่ยนะ หรือจำนวนเหรียญทั้งหมดที่เราต้องการนะครับ ลองเปรียบเทียบกันเอาเองแล้วกัน และก็กด withdraw นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็เป็น deposit นะครับ อันนี้ก็ฝากเหรียญนะครับ ไว้ในกระเป๋าของเรา อาจจะเป็น ยู เอส ดี ก็ได้นะครับ โอนมาจากอันอื่นนะครับ อ่ะ เราก็กดตรงนี้นะครับ เราก็ copy ที่อยู่ต่างๆ เนี่ยไปไว้ในแพลตฟอร์มอื่น อ่ะ ลองดูนะนะครับ ผมกลับกันนะนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ copy ได้นะครับ กลับมา Gate dot io เราต้องการที่จะ อ่า ถอนนะครับ อ่า ใน Gate dot io นะครับ ก็กด ยู เอส ดี ที เข้าไป โอเค นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเครือข่ายต่างๆ เราก็เลือกได้เลยนะครับ เราเลือก Binance Smart Chain นะครับ อย่าลืมใส่ address ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ my name is address ก็มีอยู่แล้วกด all อย่างเงี้ยครับ ของ ยู เอส ดี ที ทั้งหมด แล้วก็กด withdraw to address นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ หลักการประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ เราต้องการ Deposit นะครับ ก็ต้องการฝากมาในนี้นะครับ เข้ามาในกระเป๋าตังของ Binance เราก็เข้าไปตรง Deposit แล้วก็ไปหาอีกแอปหนึ่งหรือกระเป๋าสตางค์หนึ่งเพื่อจะโอนกลับเข้ามานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ อี พี ที่สามนะครับ ก็จะแนะนำกระดานต่างๆประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน